นบสำหรับเด็กที่จบมาใหม่แล้วอยากเป็นเจ้าของธุรกิจณตอนเนี้ยเราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยไหมในมุมนบ
ถ้าถามผมนะส่วนตัวผมเองผมมองว่าทุกคนนะเป็นเจ้าของธุรกิจได้หมด ไม่ว่าจะเป็นคนจบใหม่ คนที่ยังเรียนไม่จบ หรือคนที่จบมาแล้ว ต้องบอกว่าในประสบการณ์ทั้งที่ไปสอนหนังสือนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้หลาย ๆ ที่เราเราเจอคนหลากหลายมาก เราเจอทั้งคนที่บอกว่ายังเรียนไม่จบยังไม่พร้อม หรือเรียนจบแล้ว แต่ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่พร้อมจะทำเราเจอพนักงานออฟฟิศหลาย ๆ คนที่เคยคุยกับผมเมื่อ สาม ปีที่แล้วเคยมาเรียนกับผมว่าอยากทำธุรกิจเดี๋ยวรอพร้อมกว่านี้ค่อยมาทำ
เออ อืม
คำถามคือมันไม่มีเวลาไหนที่มันจะพร้อมที่สุดนะครับพี่
อืม
ฉะนั้นบางคนเขาบอกว่าเดี๋ยวรอกว่านี้จะพร้อมคือถามง่ายๆเลยว่า สมมุติวันนี้เราก็จะเข้าห้องสอบ แล้วผมบอกว่าพร้อมไหมเข้าห้องสอบโอเคพร้อมที่สุดแล้ว
เออ
สมมุติผมถามใหม่ให้เวลาอ่านหนังสือมากขึ้นอีกสองวัน พร้อมกว่านี้ไหมก็น่าจะพร้อมกว่า
อืม
แสดงว่าอะไรชีวิตเราไม่มีเวลาที่พร้อมที่สุดหรอกมันมันก็คือต้องเริ่มทำแค่นั้นเพราะเดี๋ยวตอนที่เราเริ่มทำเดี๋ยวปัญหามันก็ตามมา เดี๋ยวปัญหาตามมามันก็ต้องแก้ไม่มีใครที่พร้อมที่สุดอะพี่ต่อเองผมเองทำธุรกิจมาก็รู้เตรียมพร้อมมาดีแค่ไหนเดี๋ยวปัญหาก็เกิดอยู่ดี
อืม อย่างในมุมพี่พี่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆอย่างที่เรามาเริ่มต้นธุรกิจได้เพราะเราเคยไปเป็นลูกน้องมาเราเคยไปใช้เงินคนอื่นทำงานมาแต่ในมุมนบที่จบมาแล้วเปิดธุรกิจเลยเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ยังประสบความสำเร็จได้ นบคิดว่าคนที่จบมาแล้วเปิดธุรกิจเลยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงบ้าง
ผมมองอย่างนี้ครับพี่ว่ามันมีอยู่สองมุมด้วยกันนะคนที่เรียนจบมาแล้วเราไปทำเป็นพนักงานของบางที่มาก่อนเช่นสมมติผมเป็นพนักงานร้านอาหารไปสมัครร้านอาหารของพี่มาก่อนผมเห็นแล้วผมเริ่มเห็น
เออ อืม
process เริ่มเห็นขั้นตอนว่ามันคือการที่ซื้อของมาสต็อกก่อนมีการจัดการครัวยังไงมีการจัดการบริการลูกค้ายังไงบัญชีอ่ะต้องมานับยอดกันทุกวันอะไรยังไงเท่าไหร่ผมมองว่าเรื่องนั้นอ่ะมันเป็นองค์ประกอบของความรู้ที่มันจำเป็นในการดำเนินงาน
เออ เออ
อืมทีนี้ถ้าสมมติเด็กจบใหม่เลยแล้วบอกว่าไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลยคำถามคือมันทำได้ไหมคือธุรกิจมันทำได้หมดนะครับแต่ว่า
เออ
มันมีโน้ตฮาวมาหน่อยมันก็ดีไงฉะนั้นคือสมมติเราไม่ได้เคยไปทำแต่เราไปศึกษาที่ไหนได้ไหม เหมือนอย่างผมเองผมมองว่าผมเปิดร้านอาหารณวันนี้ผมไม่ใช่เด็กจบใหม่นะพี่แต่ถ้าให้ผมเปิดร้านอาหารณวันนี้ผมก็อาจจะบอกว่าผมยังเปิดไม่ได้
อ๋อ เออ
ผมอาจจะขอเวลาหนึ่งอาทิตย์เพื่อที่จะไปศึกษาร้านอาหารมาให้ได้เยอะที่สุดก่อนเรียนคอร์สออนไลน์ไปดูใน YouTube ไปดูอะไรก็ตามเนี่ยให้มันได้องค์ความรู้ในการทำร้านอาหารก่อนอันนี้คือตัวอย่างเด็กจบใหม่ก็มีค่าเท่ากับผมณวันนี้เลยเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องร้านอาหารเหมือนกัน
สุดท้ายเราไม่ดูแล้วว่าคุณจบใหม่หรือคุณทำงานมาแล้วกี่ปีแต่มันอยู่ที่ว่าคุณมีความรู้ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำหรือเปล่า
อืม ใช่มีองค์ความรู้ในเรื่องนี้มากพอไหมเหมือนพี่ต่อถามผมว่าเด็กอนุบาลสามกับผมที่อายุยี่สิบเจ็ดปีไปปั่นจักรยานได้ไหมสมมติผมไม่เคยปั่นมาก่อนผมว่าเรามีค่าเท่ากันเลยนะ
อืม อืม
ระหว่างเด็กอนุบาลสามกับผมที่อายุยี่สิบเจ็ดปีเพราะเราไม่มีประสบการณ์ในการปั่นจักรยานเหมือนกันแต่ถ้าสมมติทั้งเขาและผมได้ไปเห็นคนปั่นจักรยานได้ลองเรียนรู้ลองซึมซับมันก็อาจจะเริ่มได้พอๆกันเผลอๆปั่นเป็นพร้อมกันด้วยซ้ำไป
อืม อืม ถ้าเกิดเราเป็นคนจบใหม่แล้วเรามีความฝันเลยว่าเดี๋ยวจบปุ๊บนะเราอยากจะเริ่มมาเป็นเจ้าของธุรกิจเลยเนี่ยแต่เราไม่สามเราไม่ได้อยากจะไป
อืม
เป็นลูกจ้างใครแล้วอะเราจะหาความรู้ได้จากจากไหนบ้างหรือในระหว่างที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราเตรียมตัวเพื่อจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ยังไงบ้าง
อืม อืมคือตอนผมเรียนอยู่พี่ผมอะไม่ได้เรียนอย่างเดียวผมก็ไปรับงาน outsource รับงานหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นรับจ้างเขียนโปรแกรมรับจ้างไปเป็นฟรีแลนซ์ที่ไปช่วยงานบริษัทนู้นเขาเขียนโปรแกรมเขียนแอปให้กับลูกค้าแล้วคนไม่พอเราเข้าไปช่วยเขาตรงนั้นผมมามองว่าผมจบมาผมอยากจะทำธุรกิจอันนี้ผมตั้งใจอยู่แล้วการที่เราจบมาแล้วเราไม่มีความรู้เลยมันเหมือนการเอาเงินไปทิ้งเล่นเปล่าๆหรือเปล่า
อืม
มันเหมือนเป็นการเอาเงินไปเผาทิ้งเปล่าๆหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่รู้ขั้นตอนกระบวนการอย่างผมเองอ่ะผมตั้งใจว่าเดี๋ยวปีสุดท้ายที่จะเรียนจบอยากจะสร้างธุรกิจของตัวเองสักอันหนึ่งหมายความว่าตอนนั้นผมคิดได้ตอนอยู่ปีหนึ่งปีสองเนี้ยเราไปลองฝึกงานเราไปลองทำโน่นทำนี่ปิดเทอมปีหนึ่งปีสองเขาไม่ได้บังคับไปฝึกงานแต่เราอยากทำเราไปสมัครงานเราไปสมัครเป็นฟรีแลนซ์ไปสมัครเป็น
อืม
outsource เราได้เข้าไปนั่งในฐานะพนักงานคนหนึ่งเราได้เห็นว่าเขาทำยังไงอะไรกันผมว่าอันนี้มันเป็นการ shortcut ความรู้ของผม
อืม
เมื่อกี้ที่พี่ต่อถามว่าเราควรจะไปเรียนจากไหนถ้าเราอยากได้ความรู้ผมมองว่าเรื่องความรู้อะครับแต่ละคนอะมันมี input ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ความรู้คือ input ที่เข้ามาในหัวถูกไหม output คือการลงมือทำ
อืม
บางคน input ที่ดีคือการอ่านหนังสือ
อืม
บางคน input ที่ดีคือการฟังบางคน input ที่ดีคือการดูวิดีโอดูคลิปดู YouTube บางคน input ที่ดีคือการไป take course เรียน
อืม
ผมมองว่าเราทำอะไรก็ได้เลยนะสำหรับส่วนตัวผมเอง input ที่ดีผมคือการคุยเช่นอยากทำร้านอาหารคุยกับพี่ต่อดีกว่าอยากทำสมมติอยากทำร้านซูชิ
อืม อืม
ผมไปคุยกับคนทำร้านซูชิหรือไปดูสัมภาษณ์คนทำร้านซูชิอยากทำร้านชานมไข่มุกผมไปดูสัมภาษณ์คนที่เขาเปิดร้านชานมไข่มุกนี่คือ input ของผมผมชอบ input แบบนี้ผมชอบ input อยู่สองอย่างหนึ่งคือคุยสองคือลองทำผมกล้าลองผมอาจจะมีเงินเก็บนิดนึงสมมติ
อืม
ห้าพัน หกพัน ผมอยากลองทำร้านอาหารเล็กๆผมลองเปิดจาก pop-up store เป็น pop-up bar เล็กๆไปอยู่ตามตลาดนัดอาจจะลงทุนได้ไม่เยอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันกี่บาทแต่ผมอะได้ไปคุยกับพี่ต่อได้ไปคุยกับคนทำนู่นทำนี่มาแล้วผมเอาเงินอะมาลองผมรู้สึกว่าถ้าสมมติเงินหลักพันก้อนนี้มันลองแล้วมันเจ๊งไปมันก็น่าจะยังพอหาใหม่ได้อันนี้คือมุมมองของผม
อืม อืม
input ผมอะคือแบบนี้ input บางคนอาจจะเป็นการอ่านเป็นการเรียนผมว่าตรงนี้มันแล้วแต่คนแต่สำคัญสุดคือคุณต้องมี
อืม
input
เมื่อกี้ที่ฟังนบแล้วได้ประเด็นคือหนึ่งคือเรียนรู้จากคนที่ทำอยู่แล้วแล้วก็เอาไปลองทำแต่ลองทำด้วยเงินก้อนเล็กก่อน ฉะนั้นจริงๆเราอาจจะแบ่ง step ของการเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเลเวลก็ได้ถูกไหม
อืมคือต้องบอกว่าได้ครับต้องมองอย่างนี้ เงินก้อนเล็กของผมเงินก้อนเล็กของพี่ต่อไม่เหมือนกัน
อ่า
เงินก้อนเล็กของเจ้าของธุรกิจพันล้านไม่เหมือนกัน
อืม
เงินก้อนเล็กของเขาคืออาจจะเจียดเงินมาสิบล้านแล้วเอามาทำแต่มันเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเราผมเชื่อว่าต่อให้เป็นนักธุรกิจพันล้านนะครับพี่ถามว่าเอาเงินเก็บทั้งชีวิตพันล้านมาลองทำธุรกิจใหม่แล้วกล้าได้กล้าเสียเลยไหมผมว่าเขาก็อาจจะไม่ทำเหมือนกันนะถูกไหมฉะนั้น
อืม อืม
มุมมองของเราเองก็ต้องถามเราว่าเราเสียได้เท่าไหร่
อืม
คือผมว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุนนิดนึงนะ
อืม
อย่างถ้าสมมติพี่ต่อไปเล่นหุ้น กราฟเขียวกราฟแดงใช่ไหมหุ้นขึ้นสีเขียวหุ้นลงสีแดง
อืม
เรายังยอมรับได้เลยว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
อืม
อืมเราลงไปวันนี้ลงไปพันหนึ่งพรุ่งนี้มันเหลือแปดร้อยเงี้ยหุ้นมันตกเราก็เข้าใจได้ว่าหุ้นมันตก
อืม
แต่กับธุรกิจอะหลายคนมองว่าขาดทุนไม่ได้ฉันไม่พร้อมที่จะขาดทุน
อืม อืม
ผมมองว่ามันคือเงินลงทุนเหมือนกันอันนั้นนะคุณลงทุนกับธุรกิจอื่นอันนี้คุณลงทุนกับตัวเอง
อืม อืม
ข้อดียิ่งกว่าถึงคุณจะขาดทุน แต่โบนัสมันคือความรู้ไงแต่คุณลงทุนกับธุรกิจเขามันขาดทุนมันก็คือขาดทุน
อืม อืม
ฉะนั้นขนาดเล่นหุ้นคุณยังกล้าขาดทุนเลยทำไมกับบทเรียนชีวิตจริงๆกับหุ้นของธุรกิจคุณจริงๆทำไมคุณจะไม่กล้าลงทุน
ฉะนั้นขาดทุนในการเริ่มต้นธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจที่เราไม่เคยทำมาก่อนจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลก
ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่ต้องต้อง keep in mind เลยว่ามันมันคงมีเรื่องนี้มันคงมีคนที่เล่นหุ้นแล้ว ทุกวันสามร้อยหกสิบห้าวันกำไรหมดมันคงมีนะพี่แต่ผมไม่ใช่คนคนนั้น
อืม
<laughs> ผมก็เป็นคนที่ขาดทุนครึ่งนึง
อืม อืม
กำไรครึ่งนึงอ่ะก็ก็มีฉะนั้นผมมองว่าทุกการลงทุนมันมีการขาดทุนอยู่ละ
อืม อืม
เออแต่คำถามเราคือเราอะแบ่งเงินไปลงทุนเท่าไหร่ล่ะก็ขนาดหุ้นอะพี่บางคนอะเขายังบอกเลยว่าเงินได้มาเงินเดือนเท่านี้จะแบ่งไปลงทุน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็มองว่าเงินก้อนนั้นแหละแต่ผมไม่ได้ไปลงทุนในหุ้นไงผมมาลงทุนในธุรกิจที่ผมกำลังจะทำเอง
อืม อืมฉะนั้นสุดท้ายก็คือ ต่อให้เราอยากจะเป็นจบใหม่แล้วจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองความรู้เป็นเรื่องที่จำเป็นประสบการณ์เป็นเรื่องที่จำเป็นสุดท้ายก็คือเรื่องเงินทุนแหละเราก็ต้องประเมินถูกไหมว่าธุรกิจที่เราจะทำต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วเฟสแรกที่เราจะลงมันควรอยู่ประมาณเท่าไหร่
อืม อืมถูกต้องครับผมขยายความนิดหนึ่งพี่ หนึ่งคือความรู้จำเป็นแน่ๆนะครับสองประสบการณ์ผมมองว่าเรื่องนี้มันค่อยๆสั่งสมกันได้
อืม
อ่าตอนแรกอาจจะเริ่มจากประสบการณ์น้อยไม่เป็นไรขอให้ได้ลองแต่ผมว่ามันเป็นตัวแปรที่แปรผันแปรผกผันกันประสบการณ์คุณน้อยโอกาสที่คุณจะขาดทุนมันก็สูงขึ้น
อืม
ถูกไหมประสบการณ์คุณเยอะโอกาสขาดทุนก็น้อยลงทีนี้เรื่องสุดท้ายคือเรื่องทุนเนี่ย หลายคนมองว่าเอ๊ะยังไงไหนบอกว่าเรียนจบใหม่มาทำธุรกิจได้เลยแต่เมื่อกี้มีเรื่องเงินทุนนี่คือผมเองก็เป็นคนที่เรียนจบมาแล้วไม่ได้มีเงินทุนเหมือนกันครับ
อืม
มันก็เหมือนเรื่องเมื่อกี้เลยพี่นักธุรกิจพันล้านเขาก็ไม่เอาเงินทั้งชีวิตมาลงหรอก
อืม
ผมเองตอนเรียนจบมาไม่ได้มีเงินเก็บซะทีเดียวอย่างที่บอกผมไปทำงานฟรีแลนซ์มาเก็บเงินได้ระดับหนึ่งก็เอาเงินก้อนนี้มาแบ่งที่จะเริ่มลงทุนทำธุรกิจ
อืม อืม
เอ่อมันอาจจะเป็นเงินเยอะเงินน้อยผมว่ามันแล้วแต่ธุรกิจถ้าสมมติจะทำร้านอาหารเนี่ยเงินลงทุนเยอะกว่าผมแน่ๆเพราะผมมาทำธุรกิจซอฟต์แวร์ผมมีคอมเครื่องหนึ่งที่
อืม อืม
ได้มาตั้งแต่ตอนเรียนอะอะไรเงี้ยหรือบางคนทำธุรกิจที่ถูกกับผมอีกนะเป็นธุรกิจรับจ้างบางคนมีรับต่อคิวกดคอนเสิร์ตถูกไหมอันนี้เขาก็หาเงินได้เร็วกว่าผมด้วยซ้ำไป
อืม อืม
ทุกธุรกิจมีต้นทุนที่มันไม่เหมือนกันมีความเสี่ยงที่มันไม่เหมือนกัน
สุดท้ายให้นบแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรทำอะไรอยู่
อืมครับผมก็ชื่อนพนะครับพงศธรธนบดีภัทรนะครับก็ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder อยู่ที่ Refin และตอนนี้ก็เป็นอาจารย์พิเศษนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี่แหละกับปัจจุบันก็เลยเอาความรู้ที่ปกติเราสอนไปเนี่ยเราสอนวันหนึ่งคนมาเรียนอยู่ไม่กี่คนเนาะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเออเสียดายอุตส่าห์ตั้งใจมาสอนเอาความรู้พวกนั้นนะมาทำในช่อง YouTube ที่ชื่อว่านพพงศธรครับก็มีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ครับ